สวัสดีค่ะ ตามต้อยต้อย Channel นะคะ วันนี้ต้อยกับแฟนไปเดินเล่นในเมืองมา แล้วก็ขากลับซื้อ เขาเรียกว่าแซนด์วิชเค้กเป็น signature ของสวีเดนนะคะ Can you pronounce in Swedish language, honey, again?
Smörgåstårta.
Smörgåstårta. Smörgåstårta is mean tårta is mean cake. Is มันเป็นแซนด์วิชเค้กของสวีเดนเป็น signature โดยปกติแล้วไอ้แซนด์วิชเค้กอันเนี้ยคนสวีเดนเขาก็จะทานกันแบบเป็นงานเลี้ยง เขาก็จะทำมันแบบ ชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ ใช้แซนด์วิชข้างในต่อๆกัน แล้วก็เอาชีส wrap โดยรอบ แล้วก็จะมีไข่ มีแตงกวา มี lime มีกุ้ง มีมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ให้เห็นชัดๆ ปกติแล้วเขาจะทำเป็นแบบต่อเป็นโต๊ะใหญ่ๆ แล้วก็ทำเป็นแผ่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ จะเป็นวงกลมแบบเค้กก็ได้ หรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็น อาหารที่เขาทานในตอนงานเลี้ยง เป็น signature ของชาวสวีเดนนะคะ มื้อเที่ยงไม่รู้จะทานอะไรกันก็เลยทานอันนี้กัน วันนี้ต้อยมีหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ โดนปฏิเสธวีซ่า UT นะคะ ที่เราจะย้ายไปอยู่กับแฟนที่ประเทศสวีเดน ว่าเพราะอะไรทำไมบางคน ถึงโดนปฏิเสธ นะคะ ต้อยก็มีกรณีศึกษา แล้วก็มีเคล็ดลับในเรื่องของการ กรอกแบบฟอร์ม ตอนที่เราสมัครวีซ่า UT นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่า ฟังกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอทานมื้อเที่ยงก่อน ด้านในเป็นแซนด์วิชค่ะ รสชาติดีมากๆ เป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็มีกุ้ง มีไข่ มี แตงกวา รสชาติดีมากๆเลย วันนี้ที่ต้อยจะเอามาแชร์ประสบการณ์เรื่องของคนที่กรอกวีซ่าหมายความว่า มันมีเคสนะคะของคนที่เขาโดนปฏิเสธวีซ่าUT เนื่องจากว่าเขาตอบคำถามเนี่ยไม่ตรงกับแฟน ต้อยก็เลยเอามีเคล็ดลับของต้อยนะคะในเคสของต้อยโดยปกติอะตอนที่เราจะสมัครวีซ่า UT นะคะเขาก็จะให้เรา กรอกข้อความเนี่ยเกี่ยวกับประวัติของแฟนประวัติของเราแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะหลายหน้ามาก
เวลาเซฟ
แล้วก็เวลาเว็บไซต์มัน error เนี่ยทำให้เราต้องพิมพ์ใหม่ สำหรับต้อยต้อยก็เลยมีเทคนิคก็คือว่าตอนที่เราเข้าไปกรอกที่เว็บไซต์ Immigration นะคะเราก็ต้อยจะใช้วิธี Copy คำถามก่อน นะคะว่าเขาจะต้องถามอะไรบ้างในช่องที่ให้เราตอบพวกความสัมพันธ์นะคะว่าเราเจอกันเมื่อไหร่ keep in touch ยังไงนะคะแล้วก็ดูแนวทางคำถามที่เขาจะถามอย่างเช่นเขาถามเกี่ยวกับประวัติของพ่อแม่ของแฟนครอบครัวของแฟนมีใครบ้างอายุเท่าไหร่เราก็ให้แฟนเนี่ยทำเป็นแบบ pattern พิมพ์ในไฟล์ Word ก็ได้หรือว่าไฟล์พวก Notepad หรือจะเขียนก็ได้ว่า ครอบครัวของแฟนแฟนชื่ออะไรเกิดปีไหน นะคะ แล้วก็ทำงานอะไรถ้าแฟนมีภรรยาเก่าชื่ออะไรเลิกกันเมื่อไหร่ก็คือเราไปดูในรายละเอียดของ UT นะคะว่าเขาต้องการให้เราใส่รายละเอียดตรงไหนบ้างเราก็พิมพ์เป็น pattern ให้หมดก่อน แล้วในส่วนของพวกคำถามที่เป็นปลายเปิดนะคะคำถามที่เป็นช่องว่างให้เราตอบนะคะให้เราพิมพ์เรื่องของความสัมพันธ์เราก็ copy ตรงส่วนคำถามเนี่ยแล้วก็เรามาเขียนคำตอบคุยกับแฟนก็คือกรอกคำถามกรอกคำตอบด้วยกันนะคะ ก็คือต้องคุยกันแล้วก็ช่วยกันตอบ เพราะว่ามันจะได้ตอบให้ตรงกันก็คือหมายความว่าตอนที่เราจะกรอกเนี่ยเราก็คุยกับแฟนก่อนว่าเราจะตอบอะไรยังไงกระดาษก่อนหรือว่าจะพิมพ์ในคอมพิวเตอร์เก็บเป็นไฟล์เก็บไว้
ใน
พอเราพิมพ์ทุกอย่างเสร็จพวกคำถามพวกประวัติส่วนตัวของเราของครอบครัวเราครอบครัวของแฟนแล้วก็ ตอบคำถามเกี่ยวกับการรู้จักกันความสัมพันธ์อนาคตวางแผนยังไงพอเราทำจบแล้วเราก็เข้าไปที่อาจจะปริ้นมาเพื่อเป็นเอาไว้ดูพอปริ้นเสร็จเราก็เข้าไปกรอกในเว็บ Immigration อีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเรามีคำตอบของเราเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำอะไรได้รวดเร็วขึ้นก็จะช่วยให้แก้ปัญหาเวลาที่เว็บมัน error แล้วเรากด save แล้ว save ไม่ได้เราต้องมาพิมพ์ใหม่เนี่ยมันจะหงุดหงิดมาก แล้วก็พอเรากรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะเราก็แนบเอกสารที่เขาต้องการแนบพวกสำเนาพาสปอร์ตใบรับรองโสดแล้วก็สำเนาการทำงานสำเนาใบขับขี่ใบพาสปอร์ตของแฟนเสร็จเรียบร้อยเราชำระเงินอะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกคนนะอย่าลืม save ที่กรอกเอาไว้ นะคะ save ที่เรากรอกเอาไว้ในส่วนของผู้สมัครก่อนแล้วก็ save ว่าเรากรอกยังไง แล้วพอหลังจากนั้นพอเราชำระเงินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทาง immigration ทางเจ้าหน้าที่พิจารณาวีซ่าทางสถานทูตเนี่ยเขาก็จะส่งเรียกว่าแบบฟอร์ม questionnaire หรือว่า T77 ที่ทุกคนรู้จักกันค่ะกลับมาให้แฟนเราแบบเป็นคนคอยตอบคำถาม แฟนเราก็จะต้องตอบquestionnaire ก็คือทำแบบสอบถามตอบคำถามคล้ายๆกับเราประวัติของครอบครัวของเรา เจอกันเมื่อไหร่ keep in touch ยังไง แล้วก็มีแผนจะใช้ชีวิต ที่ประเทศสวีเดนอย่างไรบ้าง จะเป็นคล้ายๆกับที่เรากรอกเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราปริ้นเก็บไว้เราคุยกับแฟนเนี่ยพอแฟนเราตอบเป็นภาษาสวีดิชเขาจะได้ทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ป้องกันความผิดพลาดที่ว่าตอบคำถามไม่ตรงกัน ก็อยากให้ทุกคนนะอย่าลืมนะคะว่า save ไว้ แล้วพอแฟนตอบคำถามทุกอย่างเสร็จเนี่ยให้แฟน save ไปด้วยเป็นไฟล์ของเขา นะคะ เพราะว่าเผื่อว่าจับพลัดจับผลูเนี่ยทาง Immigration ก็อาจจะโทรมาทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็อาจจะโทรมาสอบถามแฟนคุณก็ได้บางเคสนะคะ แล้วก็เอกสารทุกอย่างที่เรากรอกไปเนี่ยที่เราปริ้นไว้เนี่ย เราก็จะได้เอามาท่องจำนะคะ เพื่อจะใช้ในการสัมภาษณ์วีซ่า เพราะบางครั้งข้อมูลบางอย่างพวกประวัติครอบครัวของแฟน บางทีเราก็อาจจะจำไม่ได้ Can you eat more? You can eat more.
You can eat also.
Yeah. ทีนี้เคล็ดลับก็คือว่าให้แฟนเรานะตรวจซะก่อนว่าก่อนที่เขาจะตอบคำถามใน T77 น่ะให้เขากรอกที่มันตรงกับที่เราเคยตอบไปในส่วนของผู้สมัคร พอข้อมูลมันตรงกันเนี่ยมันก็จะได้ป้องกันความผิดพลาด แล้วก็เราก็จะได้เอาที่เราปริ้นมาที่เรากรอกใบสมัครเนี่ยแหละค่ะใบสมัครวีซ่า UT มานั่งจำทุกวันเกี่ยวกับข้อมูลของแฟนบางทีการไปเที่ยวกับแฟนบางทีมันนานไปแล้วบางที เราอาจจะจำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่า เรา จด บันทึกหรือว่าปริ้นที่เรา กรอกใบสมัครไว้อะแล้วก็มานั่งท่องจำมันก็จะช่วยได้เยอะมากๆ ซึ่งก็น่าสงสารมากๆนะคะสำหรับคนที่ว่าโดนปฏิเสธวีซ่า UT เพราะว่าตอบคำถามไม่ตรงกับแฟน คือหมายความว่าไอ้ที่ในส่วนของแฟนตอบไปอาจจะมีส่วนไหนที่ผิดพลาด ดังนั้นถ้าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์พออุทธรณ์ก็คือว่าเหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับเขียนรายงานนะคะว่า เป็นการ แจ้งเข้าไปอีกครั้งหนึ่งว่าเราอาจจะมีผิดพลาดตรงตอบคำถามตรงไหน แต่จริงๆแล้วเราก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นจริงเจอกันอย่างไง คบกันอย่างไรบ้าง มีแผนในอนาคตร่วมกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเทคนิคมาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่สมัครวีซ่า UT ป้องกันโดนปฏิเสธวีซ่าเพราะว่าตอบคำถาม ไม่ตรงกับแฟนนะคะ อย่าลืมนะคะ กรอกเอกสารเนี่ยเสร็จแล้วก็ต้องปริ้นเก็บเอาไว้เราจะได้เก็บไว้ดู เก็บไว้ท่องจำ แล้วก็ตอนกรอกเอกสารก็คุยกับแฟนปรึกษากับแฟนนะคะ ก่อนกรอก แล้วพอแฟนจะตอบ T77 ก็ให้แฟนเนี่ย อ้างอิงจากที่เราตอบในใบสมัครนะคะ มันจะได้เป็นการกรอกข้อมูลที่ตรงกันค่ะนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Tam ToiToi ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ